ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่นะคะ วันนี้เนี่ยมาถึงชุดที่มีความสวยงามมากๆเลยกับชุดนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนเนี่ยน่าจะมีชุดนี้แล้วนะคะ น่าจะรับกลับบ้านมาเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครชอบในแนวของทางฮินดูนะคะ ก็จะเป็นเทพของทางฮินดูนะคะ กับชุดที่ชื่อว่า The Gita หรือว่า ตัวที่เป็นเขาเป็น Wisdom from the Bhagavad Gita นั่นเองนะคะ ก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ คัมภีร์ใช่ไหม เขาเรียกคัมภีร์ภควัตคีตานั่นเองนะคะ ถ้าใครศึกษาเรื่องราวพวกนี้น่าจะชอบ เพราะว่ามันเป็นเรื่อง คือเรียกว่า มันมีความ แอบรู้สึกว่ามีความสนุกสนานอยู่ในนั้นด้วยนะคะ แล้วก็ให้ข้อคิดด้วย ซึ่ง คัมภีร์เหล่านี้เนี่ยก็คือได้เอามาเรียกว่าเป็นที่นิยม เพราะว่าเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้เป็นอย่างดีนะคะ เรียกว่าเป็นที่กล่าวขวัญถึงอย่างมากๆเลยนะคะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยเอาเรื่องราวในภควัตคีตาเนี่ยมาทำเป็นหน้าไพ่นะคะ เพื่ออธิบายในช่วง แต่ละซีรีส์ไม่ใช่แต่ละซีรีส์แต่ละตอนนะคะ ก็อยู่ในหน้าไพ่ เดี๋ยวเรามาดูความงดงามของไพ่ชุดนี้กัน เพราะว่าได้ข่าวว่าชุดนี้เนี่ยมีความงามมากๆ แล้วก็สามารถที่จะเอามาใช้ในการทำนายกับชีวิตประจำวันได้นะคะ เพื่ออะไร เพื่อบอกคำแนะนำค่ะ เพื่อให้คำแนะนำในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตได้ เพราะว่าแน่นอนคือภควัตคีตาเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเป็นคำสอนอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยถูกนำมาวาด แล้วก็เล่าเรื่องราว เพราะฉะนั้นเนี่ยมีคำแนะนำนิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าจะอ่านชุดนี้อาจจะต้องพึ่ง <laughs> ถ้าใครที่ไม่รู้เรื่องราวของภควัตคีตาเลยก็อาจจะต้อง พึ่ง Google นิดนึงนะคะ แล้วก็ลองหาดูว่า อ๋อ โอเค ภาพนี้นะ มันเป็นตอนแบบนี้ เรื่องเล่ามันเป็นแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ใช้อธิบายความหมายของไพ่ใบนั้นๆได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในจะสวยงามแล้วก็เอาไปใช้ได้ในมุมไหนยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ชุดนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ทางที่ร้านหนังสือนะคะ เจ้าหน้าที่ของทาง อันนี้น่า ถ้าจำไม่ผิดนะ อันนี้รับมาจากที่ เอเชียบุ๊คส์ นะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยน่ารักมากๆ คือให้ข้อมูลไว้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แนะนำชุดนี้อีกหนึ่งชุด ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแนวแบบเทพแบบทางฮินดูนะคะ ชุดนี้น่าจะถูกใจ เพราะมีความสวยงามค่ะ แล้วก็มีความหมายดีมากๆ เขาทดลอง เขาเรียกอะไรเนี่ย อธิบายตัวไพ่ให้ฟังนะ เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ สำหรับชุดนี้ชื่อ Wisdom of the Bhagavad Gita ภควัต กีตะนะคะ หรือภควัตคีตานั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครที่ เรียนสมัยเด็กๆ <laughs> นะคะ ก็จะน่าจะได้เรียนเรื่องนี้แหละ ใช่ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้ให้ดูด้านหลังนิดนึงแล้วกันนะคะ เขาก็จะมีตัวอย่างไพ่แบบนี้นะ พยายามซื้อไพ่ที่เป็นออกแนวเป็นฮินดูมาหลายหลายชุดละ แล้วรู้สึกว่า โอ้ อ่านยากมาก <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวมาดูชุดนี้กัน เขาบอกว่าเขาแนะนำชุดนี้ค่ะ ว่าอาจจะอ่านค่อนข้างง่าย เดี๋ยวเรามาดูนะ Unbox กัน จึ้ง อุ้ย ว้าว ข้างหลังเป็นรูปนี้ค่ะ เป็น รถม้าอันนี้คือในรามเกียรติ์หรือเปล่า <laughs> นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหน่อยสิว่าเป็นอย่างไร มีอะไรมาให้ด้วย นี่ คู่มือหรือเปล่า Gita Deck เนี่ยนะคะ The text quote on the cards of the Gita deck wisdom from the Bhagavad Gita have been excerpted from India's timeless classic นะคะเห็นไหม เขาก็บอกว่าเขาเอามาจากเรื่องภควัตคีตานี่แหละ เป็น The Song of God เป็นบท เขาเรียกอะไรนะ บทเพลงแห่ง God แห่งเทพ เป็นเหมือนกับอารมณ์คล้ายๆเป็นการสนทนา เป็นเรื่องราวที่เล่าระหว่าง พระกฤษณะใช่ไหม นะคะ Gita was passed on through traditional เขาก็เล่าประวัติให้ฟังกันก่อนนะคะ Gita was unknown in the Western world until the end of ศตวรรษที่ 18 นะคะ ถึงจะไปแพร่หลายที่ให้เป็นที่รู้จักของชาวตะวันตกนั่นเองนะคะ เขาก็เอาชุดนี้มา ชุดนี้ผู้แต่งคือใครนะ เดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนะ จริงๆไม่ใช่ผู้แต่ง ต้องเรียกว่าผู้วาดสิเนาะ แหะหาไม่เจอค่ะ ต้องอยู่ด้านหลัง เป็น Mandala Publishing นะคะ Indra Sharma โอ้ย หาไม่เจอจ้า หาไม่เจอ เอาเป็นว่าของสำนักพิมพ์นี้ค่ะ Mandala Publishing นะคะ ชุดนี้ ก็ถ้าใครสนใจก็หาได้ตามร้านหนังสือค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน อ่ะ ไม่มีคู่มือนะจ๊ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ข้างในนะคะ ข้างในกล่องเป็นแบบนี้ แล้วก็ อู้ ตัวไพ่มีความหนักค่ะ ตัวเนื้อกระดาษ <laughs> ตัวเนื้อกระดาษไม่ได้หนามากนะคะ ตัวเนื้อกระดาษเนี่ย ตัวการ์ดเนี่ยบางมาก จับไปเนี่ยรู้สึกได้เลยมันอ่อนยวบแบบ ชุดก่อนหน้านี้ที่เป็นแบบเทพฮินดูเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะมันจะบางมากๆเลย นะ แล้วก็ น่าจะสำนักพิมพ์เดียวกันหรือเปล่าไม่แน่ใจ มาในตัวล็อกไพ่แบบนี้นะคะ เป็นพลาสติกแบบนี้ แล้วก็ด้านหลังไพ่จะเป็นด้านหลังการ์ดแต่ละใบค่ะ คือด้านหน้าจะเป็นรูปภาพนะคะ แล้วด้านหลังก็จะเป็นคำอธิบายความหมายนะคะ นิดหนึ่งนิดหนึ่งนะ At no time did I not exist, nor you, nor any of these kings, nor in the future shall any of us cease to be. แปลว่าอะไร เดี๋ยวอ่านไปเรื่อยๆก่อน อ่านไปเรื่อยๆก่อน อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าของไพ่เขาก่อนดีกว่านะคะ ว่าจะ มีความสวยงามมากน้อยแค่ไหนนะ นี่ให้ดู โอ้ อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึง ขอนิดนึงนะ ด้านหลังเนี่ยค่ะ เขาก็จะมีเขียน ค่ะ เหมือนกับเป็นคำ เป็นคีย์ของใบนั้นๆค่ะ คีย์หลักๆของใบนั้นๆนะคะ เป็น individual อย่างงี้ ภาพนี้คือภาพของ นี่ไง individuality นะคะ ก็จะมี keyword ให้ตรงนี้ แล้วก็ chapter 2 verse 12 โอ้ เนี่ยค่ะ ก็จะให้ความหมาย ให้เราเข้าใจนิดนึงข้างบนนี้เนาะ transmigration เนี่ยคือการเคลื่อนทัพ เคลื่อนย้ายพล <laughs> เคลื่อนออกรบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เปลี่ยน migration ก็คือการโยกย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ยนะ trans เปลี่ยนฐานนะ แล้วก็ส่วนอันนี้เป็น individual นะคะ individuality ความเป็นปัจเจก ความอยู่แบบเดี่ยวๆ คนเดียว เป็นแบบปัจเจกชนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่ tolerance นะ ก็ต้องบอกว่าจะต้องเข้าใจในภาพตรงนี้ก่อนว่ามันคือภาพของ เรื่องราวอะไรนะคะ The temporary appearance of happiness and distress and their disappearance over time and like the coming and going of winter and summer season. They arise from sense perception and one must learn to tolerate them without being disturbed. อาจจะต้องมีความอดทนนะไพ่ใบนี้พูดถึงเรื่องราวของความอดทน แล้วก็ อย่าแบบถูกรบกวนโดยสิ่งรอบข้าง สิ่งเร้า สิ่งกระตุ้นอะไรต่างๆนะคะ พยายามวางใจให้เป็นกลางอะไรประมาณนี้ อันนี้นะคะก็ ต้องบอกว่าถ้าใครที่ตามในเรื่องของภควัตคีตาเนี่ยก็จะพอจะคือจำเรื่องราวได้ว่าเรื่องราวตรงเนี้ยคือเป็นตอนไหนตอนไหนบทไหนของภควัตคีตานะคะซึ่งดูได้จากตรงนี้เขาก็จะมีบอกว่าเป็นบทนี้อันนี้นะคะตอนที่เท่านี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ย ก็จะสามารถที่จะตามเรื่องราวได้พอเข้าใจเรื่องราวแล้วว่าอ๋อโอเคเป็นตอนไหนสมมุติว่าตอนกำลังออกไปเพื่อไปรบสมมุตินะเราก็จะเห็นภาพ พอเราจำเรื่องราวได้เราจะเข้าใจว่ามันคือเรื่องราวอะไรแล้วก็เอามาประยุกต์ใช้กับคำถามที่เราจะถามได้นะคะEternal Soul นี่ For the soul there is neither birth nor death ไม่ทั้งเกิดและตาย The soul that is will never cease to be จิตวิญญาณไม่เคยหยุดที่จะเป็น It's unborn eternal ever existing undying and primal is not slain when the body is slain เนี่ยค่ะ เห็นไหม ดูจากภาพแล้วสวยงามมากๆ แต่ว่าเราก็จะต้องเข้าใจเรื่องราว ของเนื้อหาของในเรื่องภควัตคีตาด้วยนะว่าในคัมภีร์ภควัตคีตาว่าเป็นเรื่องราวไหนอะไรยังไง อันนี้ก็เป็นแบบ อรจุนหรือเปล่า อรจุนะ อ โอ อาจุนะ Perform your duty without attachment, remaining equal to success or failure. <laughs> มีความแปลกมากนะคะกับชุดนี้ The Sage Pretender ทำไมเสแสร้งแกล้งเป็นคืออะไรนะคะ แล้วก็ต้องไปดูความหมาย นี่ โอ้ ภาพนี้สวยจังเลย Sacrifice นะคะ ก็ถ้าใครจำเรื่องราวของพระพิฆเนศได้ก็จะมีการแบบ มีตอนในเรื่องราวของการเสียสละนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเคยฟังเนาะ ก็จะเข้าใจว่าหมายถึงอะไร นะ อันนี้ก็ต้องเป็นอะไรที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะ เพราะว่าพอหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วจะทำให้เราเข้าใจในส่วนของตัวหน้าไพ่เขาได้ดี แล้วก็ทำให้อธิบายไพ่หรือว่าอธิบายคำตอบ ได้อย่างดี เพราะว่าสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้อะค่ะ ประยุกต์ใช้กับคำถามนะ นี่ก็จะสวยงามมากๆ เอาจริงชุดนี้ชอบนะ ชอบภาพเขานะคะ ภาพเขามีความสวยงามมากๆเลย นี่คิดว่าเพื่อนๆน่าจะชอบกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือ เอาจริงนะ ราคากล่องเนี้ยไม่แพงเลยค่ะ ราคาประมาณ 500 ประมาณ 600 ประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีความที่ <laughs> จำนวนไพ่เยอะ <laughs> จำนวนไพ่เยอะค่ะ 68 ใบ แล้วก็มีความสวยงามของหน้าภาพมากๆเลยนี่ค่ะ ใครที่แบบ อาจจะมีการแบบกลัวในแนวของไพ่ที่เป็นแบบแนวฮินดูแบบนี้นะคะ รับรองว่าชุดนี้เนี่ยน่าจะชอบถูกใจมีความสวยงามและไม่มีความน่ากลัวเลยนะคะ นี่ๆๆเห็นไหม สวยสวย งาม เรียกว่างามดีกว่า งดงามมากๆค่ะสำหรับภาพในชุดนี้นะคะ True Leader Leader ที่แท้จริงคืออะไรนะคะ ต้องไปตามดูว่าตอนนี้คือตอนอะไรนะคะเนี่ย chapter 18 verse 43 นะคะ verse เนี่ยค่ะ เห็นไหม โอ้ สวยงาม นี่องค์นี้น่าจะเป็นพระแม่สรัสวตีใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะ พระแม่ลักษมี ลักษมี แล้วก็สรัสวตี เป็นเทพแห่งความฉลาดนี่ น่าจะเป็นพระแม่ สรัสวตีนะ เห็นไหม คุ้นๆเรื่องราวไหมคะ คุ้นๆภาพเนาะ เราน่าจะเคยเห็นในหลายๆที่แหละภาพพวกนี้นะคะ แล้วก็การวาดเนี่ยวาดออกมาได้อย่างสวยงามเลยนะคะ ชุดนี้ โอเค ก็เป็นอีกหนึ่งชุดที่รู้สึกว่าอาจจะต้องค้นคว้าหาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แต่ว่าที่ถูกใจก็คือภาพของเขาเนี่ยมีความสวยงามงดงามมากๆเลยนะคะ นี่ ถ้าใครชอบสะสมนะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่อยากจะแนะนำ <laughs> เพราะว่าราคาไม่แพง แล้วก็ มีความสวยงามน่าเก็บ แล้วก็เอาไว้นั่งดู แล้วก็ตามเรื่องจาก ค้นหาจาก Google นะคะ แล้วก็จะได้เข้าใจ แล้วก็น่าจะสนุกสนานมากขึ้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาไปใช้ในเรื่องของการทำนายหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เป็นอะไรที่สนุกดี แล้วก็ได้ข้อคิดจากเรื่องราวของ หน้าไพ่ต่างๆพวกนี้นะคะ ในส่วนของ <laughs> แต่ว่าใหญ่มาก คือตัวนี้มันจะมีความยาวนะคะ ตัวไพ่จะมีความยาว ก็อาจจะต้องใช้วิธีการสับแบบนี้แล้วกันนะคะ โอ้ การกรีดอาจจะพูดยากนิดนึงเนาะ มันกรีดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ เพราะว่าตัวไพ่เนี่ยค่ะจะมีความบางมากๆนะคะ แล้วก็มีความหนัก หนักในที่นี้พอมันรวมกองแล้วมีความหนักมากเลยนะคะสำหรับไพ่ชุดนี้นะ แต่ว่ามีความสวยงามจริงๆค่ะ แนะนำในเรื่องของความสวยงาม ถ้าใครชอบแนวของความสวยงามไพ่ชุดนี้จะเป็นอีกหนึ่งชุดที่ถูกใจรับรองได้นะคะ Great Souls จิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ After innumerable birth นะคะ and death those who are wise surrender on unto me knowing me to be the cause of all causes and all that exists such great souls are very rare จิตเดิมแท้อารมณ์นี้หรือเปล่า <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ อันนี้อาจจะต้องหาข้อมูลเพิ่มสำหรับ Great Soul นะคะ สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็มอบไพ่ใบนี้ให้แล้วกันนะคะ ความหมายเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องไปตามดูกันนะจ๊ะ อยู่ใน chapter 7 ค่ะ แล้วก็ตอนที่ 19 นะคะ ไปดู แล้วมาคอมเมนต์กันได้นะว่าไพ่ใบนี้คืออะไร แต่ที่แน่ๆ เป็นความหมายที่ค่อนข้างดีเลยนะคะ ดูแบบว่ามีความสุขมากๆนะคะ กำลังนั่งเรียกว่าปล่อยวาง เรียกว่ามีความสุขกับทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าจิตใจเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้ว สมบูรณ์ในที่นี้หมายถึงว่าไม่ได้ต้องกังวลกับสิ่งอะไรนะคะ ปล่อยวางอะไรอย่างนี้นะคะ ดูจากภาพนะ ดูจากภาพ <laughs> ถ้าใครหาข้อมูลมาแล้วมาคอมเมนต์มาแชร์กันได้นะคะ ในใต้คลิปนะ โอเคค่ะ ก็คลิปวันนี้เนี่ยก็คงเป็นการมาเปิดหน้าไพ่ให้ดูกันละกัน สำหรับข้อมูลเนี่ยต้องบอกตามตรงว่ายังไม่ได้มีข้อมูลอะไรเยอะมากขนาดนั้นนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วจะไม่ได้ตามเรื่องราวเหล่านี้มากนักนะคะ ก็เลยไม่กล้าอธิบายอะไรเยอะ เดี๋ยวอธิบายไปแล้วจะผิดนะ แล้วก็ถือว่าเป็นการมาแชร์หน้าไพ่ให้ดูกันละกัน หน้าการ์ดแต่ละใบค่ะ ว่ามีความสวยงาม แล้วก็อยากจะเรียกว่าแนะนำในชุดนี้อีกหนึ่งชุดนะคะ ที่น่าสนใจกับความงดงามของเทพฮินดูนะคะ แล้วก็เรื่องราวของภควัตคีตานะคะ ที่อยากจะให้เพื่อนๆได้ลองศึกษากันดูนะคะ สวยงามมากๆสำหรับชุดนี้ โอเค สำหรับคลิปนี้เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะ แล้วก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้ชมกันด้วยนะคะ ถ้าเกิดไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆยังไงกดติดตามไว้ได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ